คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วพวกเราพร้อมหน้ากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิ
น
น
ไม่รู้นะว่าต่อไปนี้รายการผู้หญิงทำมาหากินจะต้องมีอยู่บ่อยๆคุณผู้ชมค่ะอาหารที่กำลังจะหายไป
อื
ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่ถือว่าเป็นตำนาน
ม
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวห่อ
ค่ะ อ๋อ
ที่พนัสนิคม คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าหนูแบบเนี่ยได้มีโอกาสไปถ่ายร้านเจ๊หนับ ต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ยอาม่ายังขายณวันนี้เจ๊หนับเป็นอาม่าแล้วนะคะ
อ่า
อาม่ายังขายอยู่ แล้วขายก็คือยังคือคนอายุเยอะอ่ะ80 แล้วอ่ะ
80 กว่า
ค่ะ
พอหนูแบบออกรายการ tv รายการหนึ่งท่องเที่ยวไปกับ bobby
อืม
ขายดีคนเข้ามากินกัน
โอ
เหรอ
เยอะ คุณผู้ชม้กินที่อื่นก็ได้นะ แต่ไม่เหมือนไม่รู้สิ แล้ววันนี้คือเนื่องจากว่าอาม่าอายุเยอะ
อืม
ลูกๆเนี่ยไปอุ้มอาม่าออกจากพนัสแล้วก็อุ้มเข้ากรุงเทพคือไม่อนุญาตให้ขายเพราะอะไรรู้ไหมถ้าอาม่าขายเมื่อไหร่ก็ตามอาม่าจะต้องตื่นตอน3
อ๋อเพราะอะไรคะ
ทุ่มแล้วก็กระเพาะปลาอาม่าอร่อยมาก วันนี้ไม่รู้อาม่าเอามาให้เราชิมหรือเปล่านะ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวห่อคุณผู้ชมกำลังจะหายไป เนื่องจากว่าลูกๆก็โตหมดแล้ว แล้วก็อาม่าก็อายุมาก
แล้วมันหากินไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมคุณแม่
ไม่มีแล้วเพราะว่าลูกๆอุ้มอาม่าเข้ากรุงเทพ
เหรอ
เราไม่มีใครสานต่อด้วย
แล้วคือตอนนี้ถ้าจะกินต้องโทรออเดอร์เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกอาม่าคะอยากกินจังเลยโทรไป
เออเออ
อาม่าไม่นอนคุณผู้ชมต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นอีกอาหารที่อร่อยที่สุดที่หนุ่มเคยกินมากำลังจะหายไปจากโลกนี้
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
หนุ่มขอเอามาได้ไหมเอาใจ
เนี่ย
ได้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 
ทุกคนอยากให้ชิมอยากให้
เอาเถอะค่ะอยากทำอะไรทำเราตามใจคุณแม่ค่ะเอาเลยค่ะ
ไม่อยากชิมไหมอยากชิมให้ชิมก่อนที่จะได้เจอเจ้าของสูตร
ได้อยากชิมมาก เจอเจ้าของสูตรก่อนไหม
อ่ะ ไหนๆก็เอื้อมมาแล้วอ่ะไปหยิบให้เข้าไป
เอาไหม ให้กินให้กินให้กิน
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดไหมคุณแม่คล้ายๆไหม
ยังอีกยัง
ฮะ
ยัง
ยังอะไร
ยังไม่หยิบช้อนให้อีก
อ้าวนึกว่าจะไม่ชิม เดี๋ยวกันนะก่อนชิม
นุ่มชอบ
อันนี้ไส้อะไรอ่ะ
อันนี้ไส้หน่อไม้
อ๋อไส้หน่อไม้ชอบ
แล้ววันนั้นอาม่าสอนนุ่มแบบห่อด้วยคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออ้าวหนูก็จะตักให้
ผู้ชม bobby นะชอบมาก
นี่คุณแม่หนูยังไม่ได้กินนะแต่ไอตัวน้ำซอสอะหอมจังเลยตัวน้ำจิ้มอะ
กินก่อนกินก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ต้องเป่าก่อน
ได้สิ
อืม เหรอเป็นไงรสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
เป็นไง
บอสบอกมาก
ยังไม่ได้กิน
ยังอ่ะบอสบันอีกแล้วจะมามันอะไรตรงนี้กันล่ะ
โชว์
อันนี้มันไม่ได้แล้ว
โชว์ไงโชว์แหนวอลเตอร์มาโชว์
อืม
ทำไมผัวกูไม่มามั่งวะ
เดี๋ยว นี่อะไรพี่อู้ เป็นไง
ไม่ผิดหวังเลยอ่ะ
คุณแม่คะเดี๋ยว เน่มึงเตะไอ้ตะเกียบ
เดี๋ยวก็ตกงานกันเป็นแถวอะ
พี่สุ เคยกินแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวต้องน้ำจิ้มนี้ต้องฝีมือคนนี้ขอต้อนรับอาม่าซึ่งเมื่อก่อนก็คืออันนี้คือก๋วยเตี๋ยวพนัสเจ๊หนับและพี่อู้ค่ะ
มา
อาม่าอยู่กับเราตรง นี่แล้วล่ะพี่อู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจ้า
มาสวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่
อันนั้นคือเจ้าของมาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ๊หนับเหรอเจ๊หนับที่เป็นอาม่าแล้ว
ค่ะ คนนั้นคือเจ๊หนับที่
อ่
เจ๊หนับ
วันนี้เป็นอา
า
ค่ะ
ม่าแล้วนี่ลูกสาวพี่อู้
อ่า
พี่อ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งูเป็นคนดูแลอุ้มอาม่ากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ
มาอยู่ที่กรุงเทพนะคะค่ะใช่
เร็วๆนี่เองเหรอฮะ
โอ้เร็วๆ
ไปบอกให้กลับ
ค่ะ
นี่เองนะมาเนาะ
ไปบอกให้มาไม่มาใช่ไหมต้องอุ้มมาเลย
ไม่มา ค่ะ ไม่ยอมหยุดค่ะ
เขา
จะ
เข้าใจเลย
ไม่ขาย
ขายอย่างเดียว
เข้าใจเลย
ค่ะ
อะไรนะฟ้องเลยค่ะมาฟ้องหนูเลย
บนแล้วบนแล้ว
อยู่ขายอยู่พนักงานขายดีเลย
ขายดีด้วย
ฉันขายของฉันนะขายดีที่พนัสนะทุกคนมา
แล้วทำคนเดียว
ทำคนเดียวแต่ลูกๆไม่ให้มาขาย
แต่ลูกจ้างอะมีเอามาคอยคีบขายอย่างเงี้ย
อ๋อมีลูกจ้างช่วยคอยคีบขาย
อาม่าขาสูตรนี้มีมานานแล้วหรือยัง
60 ปี
60 ปี
โอ้โห
60 ปี
คุณผู้ชมค่ะในโบราณตอนอาม่ายัง
เพิ่มขึ้นมาเลย
ฮะ
เด็กแล้วขายนะสูตรอันนี้เป็นสูตรของคนจีนที่นู่น
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันหนึ่ง 20 โล
สมัยก่อนเป็นแป้ง
ผัก10 โล
โอ้
หน่อไม้อีกกะละมัง
เหมือนกุ้ยช่ายกล้วยทั่วไปที่เป็นแป้งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่
แล้วพอขายไปได้สักพักหนึ่งเขามาดัดแปลงใช้เป็นแผ่น
เป็นแผ่นก๋วยเตี๋ยว
อื
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
คุณผู้ชมแล้วกินคู่กับ
ม
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
อุ้ยเหรอ
ค่ะ
ใช่วันนี้เอามาด้วยแต่เด็กๆยังไม่ได้ตั้งให้ร้อนเพราะเรากลัวพวกคุณติดใจ
อ่า นั่นไง
เดี๋ยวให้อาม่ากลับก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดู
แค่นี้ก็ติดใจละ
ค่ะ
เมื่อก่อนขายชิ้นเท่าไหร่อา
อืม
เมื่อก่อนเลยเมื่อก่อน
ม่า
แรกๆเลยค่ะ
ก่อน
ชิ้นละเท่าไหร่มาจ๋า
กี่บาท
5 บาท
ชิ้นหนึ่ง5 บาท
หนึ่งตัว อะไรที่เป็นของพนัสบ้าง
ค่ะ
ของพนัสก็จะมีเป็นเส้นนะคะ
ค่ะ
เส้นต้องมาจากที่นั่น
แล้วก็มีน้ำพริกศรีราชา
และ
อ่า
เส้นเนี่ยมันไม่เหนียว
น้ำพริกค่ะซอสศรีราชาค่ะ
หน่อ
แต่ที่
หน่อ
ไม้ต้องซื้อ
เนี่ย
ไม้
ที่ตลาดที่นู่น
มันจะทำไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
กุ้ยช่ายต้องซื้อที่
มันมาก
ใช่
ตลาดที่
กลิ่น
ค่ะ
นู่น
น้ำมันน่ะ
หน่อไม้มันไม่เหมือนทั่วไปเหรอเอาจริงๆแล้วอะ
คือหน่อไม้อ่ะ
เหมือนจ้างเขาไปซื้อนะ
เราซื้อมาแล้วเราทำเองคือต้มเองใช้หน่อไม้สด
ค่ะ
อ๋
ในการทำ
ใช่
อ
ค่ะ
มาบอกว่าเส้น
ใช้หน่อไม้ปี๊บ
ค่ะ
นะคุณแม่เคยสั่งเจ้าอื่นแล้วมันมันแล้วมันไม่หนุบหนับ
อืม
ใช่ค่ะใช่
มันไม่พอด
ใชี
ของชุมชน่อ่ะ
คุณผู้ชมเราจะขึ้นเบอร์ให้ถ้าโทรไปแล้วสั่งแบบพอดีกินที่พี่อู้ทำไหวอาม่าเห็นแล้วยิ้มชื่นใจอันนั้นเขารับทำให้ทุกวันไหมรับทุกวัน
ค่ะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมถ้าอยากกินเฉพาะเสาร์อาทิตย์เพราะว่ามีคนช่วย
อ๋อ
ค่ะมีคนช่วยกันหลายคน
แล้วอาม่าจะได้ไม่เบื่อ
เดิมนี่ขายที่ตลาดพนัสนิคมใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือมาขายที่กรุงเทพแล้ว
ใช่ค่ะเดิมขายที่ตลาดพัน ปิดที่พนัสแล้ว
อาม่าเป็นคนทำเครื่อง
ปิดแล้วเนาะ
ค่ะปิดแล้วค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้
มาอยู่ที่กรุงเทพ
ห่
มาขายกรุงเทพนี่ขายอยู่
เลย
อแล้วนึ่งแล้ว
ยังไงคะ
ก็คือขายแบบในกรณีที่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะช่วยกันออกไปขายที่ตลาด
ให้ลูกไปขาย
อืม
อ๋อตลาดไหน
ค่ะแต่ว่าตลาดเล็กๆนะคะแถว
ค่ะ
อ่อนนุช74 ค่ะ
มา ต้องตื่น3 ทุ่มมาเตรียมของเหรอคะเหรอเหรอมาเหรอ
ทำอยู่คนเดียวทำไงน้องก็ไม่ทัน
เออ
มัน จุกจิกอ่ะ
จุกจิกเนอะมา
วันนี้สอนเราห่อหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่อู้สอนคุณผู้ชมค่ะ
เชิญเชิญนะคะ
อ่ะแจก
มา
มาคอยสั่งนะมาคอยสั่ง
อาวุธแจกอาวุ ธ
นี่ bobby เคย
มา
ไปขอเรียนกับอาม่า
ค่ะ
อาม่าสอนให้แล้วโอ้ยห่อกว่าจะเสร็จก็จะได้กินกันวันนั้นน่ะยุ่งยากฉันกินของอาม่าดีกว่า
โอ้ ป๋าใจร้อนนะ
อ่ะใครจะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ใคร
มา
เชิญค่ะ
ทั้ง
เอา
พี่สุเชิญ
ไส้ใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
หนูแบบไม่เรียน
จะใส่ไปนะ
พอประมาณนะคะ
ถนัดกินมากกว่า
มา
แล้วก็
มีคนมาเรียนแบบของม่าไหม
หยิบ พับมา
มีไหมไม่มี
ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้พับมาเหมือนกันค่ะ
ทำมาไส้เหมือนกัน
โอ้ทำมาก็ยังไงก็ไม่เหมือนนะม่าเนาะ
เรียนแต่ไม่เหมือนใช่ไหมมาเรียนแบบแต่ไม่เหมือนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้พับมา
ไม่เหมือน ก๋วยเตี๋ยวน่ะเหมือนแต่เครื่องไม่
โอ้ง่ายนี่
ค่ะ
เหมือน
คือ
อ๋อ
แป้งเขาง่าย
เพราะเรา
ค่ะ
มากอ่ะ
ใส่เครื่องทุกครบทุกอย่างเลย
แล้วก็ฝั่งนี้พับไป
อืม
กุ้งแห้งก็ต้องไปเลือก
เอามือสอดตรงนี้ไว้นิดนึงเพื่อ
โอ้เหรอมาเหรอ
พี่ไฮาย
ที่ไม่ให้มันไป
จ๋า
หนูตักมันไม่ได้ว่ามันจะ
เกาะฝั่งนี้ได้
ตัวน่ะ
แตก
มาเดี๋ยวทำให้ค่ะ
หางก็ออกตรงนี้เอาออก
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อ๋อได้ได้
คุณสุห่อเก่งนะ
เหรอมา
ไม่ร้อนเหรอฮะ
ไปอย่างนี้หน่อย
นิดหน่อย
นี่ก็ต้อง
นึงดึงไปหน่อยค่ะดึงไปไม่ขาดค่ะ
มี เกล็ด
อันนี้ช้อนไม่ได้ใช้
แล้วก็
ค่ะ
พับให้มันมาเป็นอย่างนี้
ปึ๊บอย่างนี้พับกลับ
ค่ะ
คุณผู้ชมมาดู
ไป
ใช่ใช่ค่ะ
คุณอาภาพรกับคุณสุนะคะกำลังเรียนค่ะ
ปั๊บ อันนี้เป็นตลบไปเลยนะ
เข้ามาค่ะใช่ค่ะ
นี่ทำเสร็จแล้วให้ม่าดูด้วย
ตลบ
ค่ะ
ป๊า
ว่าสวยไหม
แล้วก็เอามืออย่างนี้ไว้หน่อยแล้วก็ค่อยเอาอันนี้มา
ใช่ bobby เรียนค่ะเรียนมาอาม่าบอกห่อใช้ได้
ก็ห่อแน่นหน่อยก็ทีนี้
ให้แน่นหน่อย
เอามือจับอย่างนี้ไว้นิดนึงอันนี้
เวลานึ่งน่ะมันจะกินง่าย
จ้ะ
พับไปเลยค่ะ
หน่อย
พับไปเลย
ค่ะเอามือจับนี้ไว้นิดนึงแล้วก็ดึงก๋วยเตี๋ยวไป
เพื่ออ๋อ
ใช้ได้
เพื่อแล้วก็ตลบกลับ
ใช้ได้
โอเคไหม
มาตรง
เก่ง
ใช้ได้ไหมคะ
คะ
จังเก่ง
เพื่อ
มาคะ
จังเลย
ให้เขาแบบว่า
ผ่านไหมคะมาผ่าน
ค่ะให้มัน
แน่น
ไหมคะ
แน่นแน่นขึ้นนะคะ
นะฮะ
ๆหนึ่งชิ้นนะคะเดี๋ยวชิ้นที่สองเดี๋ยวชิ้นที่สองปั๊บปั๊บ
โทษนะคะน้องๆ ขอโทษนะคะ
อันนี้ผัด
ปั๊บ
โทษนะคะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
เอาไว้
วอลเตอร์เนี่ยไออะเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดมาให้อยู่ เนี่ยวอลเตอร์กินได้กินวอลเตอร์กิน
ฮะ
ลองไส้หน่อย
นี่เอาให้เสร็จก็มาสิไปพิงอะไรขนาดนั้นล่ะ
นี่
ค่ะ
นี่คุณผู้ชม
เอาไปให้อาม่าดู
มาผ่านไหม
ใส่จานใส่จาน
นี่ค่ะ
มาผ่านไหมคะมา
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะใช้ได้ใช้ได้
ค่ะใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
หนูเนี่ยอันเล็กๆฝากไปอัน
ค่ะ
นี
นึง
่
พี่รู้สึกยังไงที่แบบว่าได้ดูแลคุณแม่อย่างนี้เนาะ
ก็เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เนี่ยขายของพวกนี้นะคะส่งลูก
ค่ะ
น้องไม่หรอ
4 คน
เหรอ
จบปริญญาตรี
โอ้โหมาก
ค่ะ
สุดยอดอ่ะ
ถึงอยากให้เขาหยุดแล้วเพราะว่าคือถ้าเขายังอยู่พนัสเนี่ยเขาก็ยังทำอยู่
จ้ะ
อืม
ไม่ยอมเลิกอะค่ะค่ะใช่
ไม่ยอมใช่ไหมคะ ทำไมอยู่พนัสแล้วยังถึงจะต้องทำก๋วยเตี๋ยวห่อมาไม่พักล่ะ
มันขายได้
มาบอกว่าขายได้
ขายดีมาก ขาประจำที่กรุงเทพเรามาซื้อทิ้งเยอะทีเดียว
ภูมิ โอ
โหลมาเหร้อ
เฉพาะปลาซื้อทิ้งเป็นสิบสิบถุง
โอ้โห
คือบางทีอยากหยุดแต่ก็หนึ่งใจรักสองเหมือนแคร์ความรู้สึกลูกค้านะ
ลูกค้าใช่ค่ะ
ลูกค้าเขาติดตามแล้วก็อุดหนุนกินมา
ใช่ใช่ค่ะ
มา
ลูกค้านี่
นาน
ซื้อทิ้งวันนี้เกือบ
สำคัญมากเลย
แล้วมาตัวมาเองรู้สึกยังไงที่ทุกวันนี้ยังทำก๋วยเตี๋ยวห่ออยู่
พัน ทำ
ยังทำอยู่
มีความสุขใช่ไหม
ยังไม่อยากหยุดใช่ไหมมา
มีความสุข
ไม่ทำไหว
เหรอมีความสุขไหมมาเวลาได้ทำจริงเหรอ
พี่อู้
ค่ะ
รู้สึกยังไงถ้าวันหนึ่งเนี่ย คือแบบพี่อู้ก็ไม่เอาอย่างเงี้ยแล้ว
อืมลูกหลาน
สูตรมันหายไปอ่ะพี่อู้ไม่เสียดายหรอ
ก็ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะคะทุกวันนี้ก็พยายาม คือให้เขาต่อยอดแต่ว่าเราจะไม่เหมือนเต็มที่เหมือนสมัยก่อนน่ะเพราะว่าแรงเราได้แค่ไหนเราก็คิดว่าเราทำเท่าที่ไหวค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เก่งมาก
ถ้าจะกินต้องทำยังไงพี่อู้
พี่โอจ๋า
ถ้าจะทานนี่ก็คือโทรสั่งได้นะคะเบอร์ขึ้น
ค่ะ
ขึ้นเบอร์ให้เลยพี่อู้
ใช่ไหมคะ
ขึ้นให้
จ๋า
ค่ะ
เลยค่ะ
ขึ้นเบอร์ให้เลย
แล้วก็คือออเดอร์ถ้าแบบ ให้ไหวๆอย่างเงี้ยก็ประมาณ50กล่องอย่างเงี้ยค่ะ
เรายังพอรับทำได้แต่ถ้ามากกว่า
ได้ ค่ะใช่ค่ะ
เช้านี้ก็
นั้น
ก็
ซื้อไป
ก็รับนั่นแหละแต่ว่าต้องใช้เวลาใช่
ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าวัตถุดิบต้องสั่งอะค่ะ
เกือบ 10 กล่องก็มีเช้านี้
คุณผู้ชมคะของอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องขอขอบคุณอาม่าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า
โอ้โหหากินได้ยากมากค่ะ
อะไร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 
อ้าว
อะไรสวัสดีครับสวัสดีครับอาม่าสวัสดีครับ
พี่น้องสวัสดีค่ะ
มีของอร่อยแล้วไม่เรียกนีโน่ได้ไง
อาม่าคือคนนี้ไม่ใช่คนนี้
แล้ว อ๋อเหรอครับ
เจ้าของสูตรพี่
ครับผม
เจ๊หนับ
โอ้เอ้าเจ้าของสูตรเอาสูตรคืน
ไม่ใช่คนละสูตรคนละ
อ๋อ
พี่
สูตรสูตร
ครับผม
โน่คะพี่โน่เป็นคนหนึ่งที่เป็นสายกินเหมือนกันนะพี่
นี่ค่ะ
ครับ
โน่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวห่อแบบนี้ไหม
เคยเห็นแต่นานมากแล้วมันจะเป็นคล้ายๆระหว่างกุ้ยช่ายกับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวมันก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลอยกระทรวงก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้วอัน
มา
ใช่
นี้เป็นสูตร100
บอกว่า
แต่ว่าไม่ได้กินมานานมากแล้วไม่เห็นใครทำ
ปี
ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็สูงก๋วยเตี๋ยวหลอดมากว่างี้
ไม่มีใครทำใช่ไหมอาม่า
เดี๋ยวนี้จะไม่ถึงเลย
แล้วแม่ยังทำอยู่เหรอครับ
ทำ
โอ้โหพนัสนิคมป่ะเนี่ย
ทำค่ะยังทำอยู่
ไม่อ่ะทำอยู่กรุงเทพแล้วค่ะลูกรับ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
แต่ละก๋วยเตี๋ยวนี่อยู่พนัสนิคม
ทำไมถึงรู้ถูกต้องมี
ค่ะแต่สูตร
แหม
พนัสนิคมที่ทำไมพ่อรู้อ่ะ
เฮ้ย
ก็เคยกินไงมีคนเอามาให้กินไง
อ้าวเหรอ
ตั้งแต่นานแล้ว
มีคนเอามาให้กินหรือไม่กินกับใคร
อ่ะเดี๋ยวนะ
พี่โน่ไส้ไหนพี่โน่ไส้ไหน
เอาทั้งสองไส้จริงๆชอบหน่อไม้ครับ
อ๋อหน่อไม้
หน่อไม อ่ะนี่เดี๋ยวหนูเอาเนี่ยหนูใส่ถุงมือแล้วไม่เป็นไรนะถุงมือนี่ทำอะไรหนูก็ใส่หมดนะ
เข้าห้องน้ำก็ใส่ถุงมือ
คู่นั้นน่ะเหรออ๋อเหรอ
มันร้อนอยู่ นี่เดี๋ยวไว้ให้ผู้ชายพวกนี้กิน
โอเค
อ่ะคุณพ่อเดี๋ยวเอาบริการคุณพ่อหน่อยสิช้อน
มีแล้ว
นี่
พี่โน่ค่ะนี่อันนี้
นี่
มีแล้วค่ะ
น้องตัดไปให้เมื่อกี้น้องตักเมื่อกี้ใช่ลองชิมดู
เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ
ชิมแล้วบอกมาหน่อยสิพี่
แสดงว่าพี่โน่เขาเป็นคนสายกิน
แต่ อุ้ยตาย ช้อนสกปรกทำความสะอาดหน่อยสิ
เมื่อกี้หนูตักให้
เออ
รักจริงๆเลยคนนี้
นี่แสดงว่าเขาเป็นสายกินเพราะว่าพี่โน่นี่ก็คือ
พนัสนิค
รักในการกินเขา
ม
กิน
รู้เลยว่าจากพนัสเพราะว่ามันมีที่
ใช่
ร้อนนะคะพี่โน่รู้เลยนะว่ามาจากพนัสอะ
เดียว ถูกไหม
ฮะ
อย่าเลิกทำเด็ดขาดนะครับ
คนพนัสขายเยอะแถวมากินเยอะเลย
แต่จะบอกให้ฟังว่า
อ๋อเหรอมาเหรอ
ไอโย ไอโย
มา อาม่า
เออ
ไม่ใช่อะ
ฟังพี่โน่บอก
มันร้อนมันร้อน ทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่งแต่จริงๆก็ร้อนปาก
จะได้ตื่น <laughs> พี่โน่บอกอาม่าซิว่าอย่าเลิก
ห้ามเลิกนะครับ อย่างน้อยก็คุณลูกน่าจะทำต่อนะครับ
นี่
นี่จะไม่มีคนทำต่อแล้วเนี่ยพี่โน่ทำไงดีอ่ะ
ห้ามทิ้ง ห้ามทิ้งห้ามทิ้ง
ใช่ใช่
เพราะว่า
เป่าด้วยนะ
มันจะเป็นกึ่งจีนกึ่งยวนน่ะ
ใช่
ของแบบนี้มันจะหากินลำบาก
ไม่มีแล้ว
มันเป็นร่วมสมัยเนาะ
ค่ะ
ถ้าอย่างแป้งทำน่ะจะเปลือกหนาไส้นิดเดียว
อ๋อ
แต่มันจะมีอีกอย่างที่เขาเรียกกันกุ้ยช่ายปากหม้ออันนั้นมันก็จะเละๆหน่อยมันไม่อร่อย
อันนั้น
อ่าฮะ
เขาใช้ไอ้น้ำในการขึงแป้งใช่ค่ะ
ใช่ทำ
คนละอย่างเนาะ
แต่ไส้คนละอย่างค่ะไส้คนละอย่าง
คนละอย่าง อร่อย
ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องไปทำอะไรใหม่นะ
ไส้หน่อไม้อร่อย ใช่หน่อไม้อร่อย
สองไส้เนี่ยผมบอกขายดีเลย
นิ่ม
ใช่แต่ว่าอาม่าคือลูกๆไม่อยากให้อาม่าลูกๆทำอาชีพ
อืม
ซอยเองนะหน่อไม้นะซอย
อื่นหมดแล้วไง นี่ที่เอามาเพราะว่ากลัวว่ามันจะหายไปดีพี่โน่มาช่วย
ใช่แต่มากซอยเก่งมาก
confirm
อืม
พี่โอ ขายต่อนะ
ขายต่อ
ขายต่อ
<laughs> นี่คือคำสั่ง
ห้ามไม่ ขายใครดูรายการวันนี้นะครับไปช่วยอุดหนุนเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาเลิกทำ
ใช
ตาม่สั่งเลยคุณผู้ชมค่ะตามเบอร์เลย
อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
เดี๋ยวให้ลุงเอาขอบคุณอาม่าก่อนอาม่าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อู้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพี่อูขอบคุณครับ
ที่บอกว่าจะคุยเรื่องเก่าเก่านั่นก็คือของเก่า
คุณพ่อยังขายอยู่ป่ะ
ขายอยู่ครับก็ยังทำอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เปิดทำมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ก็ทำแบบ
อ๋อ
sideline หมายความว่าไม่ได้เป็นหลักอะไรเงี้ย
พี่นุเขาบอกของเก่าอ่ะเขาจะมีแบบ วิ
สปิริตเหรอฮะ
ญญาณโน่นนี่นั่นมีไหม
มีทำไมจะไม่มีมันต้องมีอยู่แล้ว
พี่เจอไหมอ่ะ
เห็นไหม
ก็ทั้งเคยเจอทั้งเห็นทั้งอะไรก็เจอหมดเขา
เคยเจอหนักสุดแบบไหนพี่โน่
ลากขาไปเลยไหม
หนักสุดเลย
เอาหนักสุดนะพ่อเอาหนักสุดเลย
เอาเรื่องนี้เลยนะคือเคยได้ยินไหมว่าเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วที่ไหนเขาบอกว่าผีดุผีดุผีดุวิธีจะมาให้ผีหลอกเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นอนแก้ผ้าครับ
ใครต้องแก้ใครต้องแก้หมายถึงว่าถ้านอนสองคน
มันไม่วิ่งเข้าใส่เหรอพี่
ก็นอนคนเดียวนอนสองคนก็ให้แก้ผ้า
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าทำไงพี่โน่
นี่อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะมันมีโรงแรมหนึ่งที่ไปพักไม่เอ่ยจังหวัดแล้วกัน
จ้ะจ้ะ
อืมอืม
เป็นต่างจังหวัด
อืม
ก็มีข่าวอยู่แล้วว่าจังหวัดนี้มันมีนักเรียนไปฆ่าตัวตาย
อืม
ในโรงแรมเราเข้าไปเราจะมี sixth sense ของเราเวลา
เซนส์
อ่า
เข้าไปสัมผัสว่าห้องไหนมันมีกลิ่นชื้นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกเราว่ามันไม่ค่อยไม่
มันบอก
มันไม่ปกติ
ปกติ มันไม่ปกติเราก็ไม่นึกว่าเป็นห้องนี้หรือเปล่าที่โรงแรมนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ได้ข่าวมาได้ข่าว
ก็เนี่ยกินไปเกือบเช้าแล้วก็นอน
แค่กลุ่มอีกแล้ว
ก็แก้ผ้าใช้สูตรเดิม คือแก้ผ้า
เออ เออ
แล้วนอน
แล้วก็นอน
ไม่เป็นไร
ขณะที่นอนสักประมาณตีสี่กว่าๆใกล้เช้า ก็มีเสียงคนมาเรียก ครู
อืม
เราก็เฮ้ยใช่เปล่าวะ
ฮะ
ครู เราก็ตายแล้ว ชัวร์เลยห้องนี้แน่ๆเลย
อ่า
ทำไงวะค่อยๆลืมตามา มองเอาไม่เห็นเขา ก็บอกว่าหนูพี่ไม่ใช่ครูหนูพี่นีโน่รู้จักไหมพี่เป็นพิธีกร
เออ
คุยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เออเออ
เออเออ
บอกว่าพี่ขอเถอะนะเดี๋ยวพี่ไปทำบุญให้
เพราะใจพี่คิดว่าต้องเป็นเรื่องนั้นแน่ๆเลยใช่ไหมเออ็
ใช่ก หลับตาต่อก็ไม่เลิกกับกูอีกแล้ว
อ่า
อ่า
ครู เราบอกว่าบอกไม่ใช่ครูก็ไม่ใช่ครูเอ๊ะจะเอายังไงเริ่มโกรธไงเพราะว่าเราจะนอนด้วยไงมันใกล้เช้าแล้ว
อ่า
อ่า
ไม่ยอมเรียกอยู่เงี้ย 4-5 หน จนเราบอกลุกจากเตียงแล้ว
อืม
ก็แก้ผ้าอย่างที่บอก
อ่า
ลุกจากเตียงเสียงมันมาจากไอ้ประตูหน้าระเบียง
ตรงระเบียง เออ
ครูมาเจอกับกู
เจอหน่อยแก้ผ้าอย่างเงี้ย
เออ
แก้ผ้าอย่างเงี้ยมาพูดกันไม่รู้เรื่องเปิดเลย
เออ
แฟว
เป็นนกพิราบหนาว ครู
พี่โน่ตั้งแต่ตอนนั้นนะ20 กว่าปีและมาตอนเนี้ยบอกตรงนะว่า
พี่ใช้ชีวิตขนาดนั้นน่ะ
ผิว โอ้
เนี่ยเรากำลังคุยกันจริงๆนะก่อนที่พี่มา
คือ คนเราจริงๆเนี่ยนะมันก็ต้องดูแลตัวเอง
เออ
นะแอบดูแหละไม่ถึงกับทิ้งขว้างกับตัวเองมากถ้าทิ้งขว้างไปมากๆเนี่ยเวลาจะกู้กลับมันลำบาก
เออ อ่าฮะ
มีอยู่พักหนึ่งที่เราไปทำรีสอร์ทที่บอกเนี่ยมันไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วหน้ามันพังครับ
เหรอ
มีฟิลนั้นด้วยเหรอ
พังชนิดว่าเจอคนข้างนอกแล้วแฟนอ่ะบอกอุ้ยตัวจริงไม่เห็นหล่อเลยอันนี้คือแค้นมาก
อ่า อ่า
เฮ้ยเราเริ่มแย่เราต้องดูแลตัวเองใหม่
ตอนนั้นเป็นปัญหายังไงบ้างอะที่หน้า
โอ้โหล่องน้ำหมาก เนี่ยขึ้นมาหมด
เคยมีเหรอพี่โน่
ฝ้าเฟอร์นะ
หน้าตาป้าเฟือกเหี่ยวไปหมด
เพราะตากแดดใช่ไหมทำรีสอร์ท
แล้วหลังจากนั้น
ทั้งแดดทั้งในหมดฝ้าแดดมาฝ้าแดด
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเกาหลีเหรอพี่เหรอ
ไม่ไปเลยบีบได้พี่ไม่เคยใช้ศัลยกรรมใดๆ
ถามจริงพี่โน่ขอโทษนะ
ไม่
ไม่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่ค่อยหรอก
เคยมีศัลยกรรม โบท็อกไม่เคยฉีดจนกระทั่งไปเจอน้องเปิ้ลภารดี
เฮ้ย
อ๋อน้อง
ค่ะ
ก็บอกเฮ้ยเปิ้ล
เปิ้ล
มีอยู่พักเปิ้ลแย่มากหน้าแบบรูขุมขนอะไรทุกอย่างก็เลยบอกเปิ้ล ใช้อะไรวะเปิ้ลบอกหนูใช้นี่ของไทยนี่แหละไทรลาจีน่า
อืม
เราก็บอกเฮ้ยถ้าอย่างไงก็เด็กเขาก็บอก1577ก็เอามาลองใช้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูมันเป็นเนื้อเซรั่มอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ เข้มข้นมากเนี่ย
อ่า
ทาวันแรกที่ใช้ซึมไปหมดเลย
แล้วซึม
ไม่หนัก
แล้ว
อืม
ไม่เหนอะ
หน้าเรามีความรู้สึกว่าชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมันก็เอ๊ะแปลกแตะหน้าดูมันก็ไม่มีความมันไม่มีอะไร
อืม
มันเย็นๆด้วยนะคุณพ่อนะ
เหลือเลย ใช่ไง
เออ
อืม
แล้วเสร็จแล้วปรากฏหายฮะ
อุ้ยหายไปเลย
มันจะซึมเข้าไปเร็วมาก
มันซึม ใช่ใช่
เนี่ยดูสิ
แล้วแบบเขาเป็นเซรั่มเขาไม่ได้เป็นครีมเพราะฉะนั้นไม่ได้มีความเหนอะหนะ
ก็จะเป็นเนื้อเซรั่ม
เออ
ยันได้เลย
ตัวเดียวเนี่ยเหรอพี่โน่
ตัวเดียวคือผู้ชายอ่ะจะแหมเอานิ้วนางมาเกลี่ยตา
เออเออก็กระไรอยู่นะ
ผู้ชายไม่ชอบทาอะไรหลายอย่าง
มาทาตามาทาไม่เอาเราคิดมา
อืม
มาถึงปุ๊บทำไง
เพื่อคนไทยเลยมาถึงปั๊บอย่างเงี้ยผู้ชายก็จก
จกเลยจ้วง
ลูบ
เออ
ตีคอขึ้นไปหน่อยคอนี่เมื่อก่อนย่นกว่านี้เยอะเลยนะ
เออ
อืม
คอนี่เป็นปัญหาที่แก้ยากมากศัลยกรรมก็ยากมากถูกไหม
ใช่
ใช่
เนี่ย
ใช่
เราใช้ก็ดีขึ้นคอก็ดีขึ้น
พี่โน่ใช้ตอนไหนอะกลางวันกลางคืน
ใช้มาประมาณ 6-7 เดือนแล้วใช้ทั้งเช้าเช้าทาทีหนึ่งกลางวันก่อนนอนทาอีกที
แล้วก็นอน
อ๋อเช้าเช้า
งั้นแสดงว่า
แค่นั้น
เย็นเลย
เช้า
เช้าเย็น
เอง
ทำไมพี่โน่ถึงเชื่อไตรลา
อืม
ในไตรลาจีน่า
จีน่าเทศมาเลย
ผมใช้2 อาทิตย์ช่างแต่งหน้าบอกว่าพี่โน่ไปทำอะไรมากับหน้าหน้าไม่กินรองพื้น
อืม
อืม
พูดเลย
เออ
เราก็รู้สึกตัวได้เองเหมือนกันว่าหน้าเราใสขึ้นคือตอนใช้มาได้2 อาทิตย์แล้วที่ช่างแต่งหน้า
พอเขาทักใช่ไหมว่าทำไมหน้าดี
เขาทัก แล้วเราก็เอ๊ะ2 อาทิตย์มันไวไปหรือเปล่า
อืม
ก็เลยไปให้เพื่อนที่ทำแลบอยู่ให้เขาไปตรวจว่ามีสเตียรอยด์มีประหลอดไหม
อ๋
อ๋อ
เพราะเรากลัวมันจะเป็นอย่างนั้นไง
อ
อืม
เออเออเออ
แล้วเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไง
ไม่มี
อืม
เพื่อนบอกใช้ได้เลย
โอ
อื้ม
อันนี้คือความมั่นใจที่พอเราเช็คแล้วผมก็ใช้มาตลอด
อืม
อืม
คุณพ่อปีนี้เท่าไหร่แล้ว
53คืออายุนี่เป็นเพียงตัวเลขนะเพราะอย่างดูพี่ตู่อย่างดูพี่หมูดีหลงเงี้ย
อ๋
ใช
ใช้ไทรอาจีน่า
่
อ
โอ้โหกิ๊กพี่หมูเนี่ยฉัน60ได้อย่างพี่หมู
หน้า
เออ
หน้าตาผิวพรรณได้อย่างพี่หมูดีใจแล้ว
พี่โน่คิดเหมือนหนูแหม่มเลยใช่พี่หมูนี่แบบอย่างเท่เลยอ่ะ
เป๊ะ
หล่อมากหล่อ
เออเออ
ใช่เป๊ะ
มาก
เคยมารายการเรา
มาก
ใช่ไหม
แล้ว โอ้ยพวกเรามีความสุข
ใช่แล้วให้โปรดีด้วย ให้โปรดีด้วยวันนั้น
อ้าว
พี่อย่ายอม
แล้วพี่โน่ยัง
อ้
นะ
ไงล่ะ
าวเรามาก่อนนี้พี่หมูทีหลังเนี่ย
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออ
เอาวันนี้ให้โปรพิเศษเอางี้ดีกว่า
นะ หนักๆเลยนะหนักๆเลยนะ
1577 นะครับจำเบอร์ไว้ก่อนกดมาที่ 1577 หรือ Line ก็ได้นะครับ @ไตรลาจีน่าซื้อ 1 แถม 1 ไม่พอผมจะแถมขนาดพกพาให้อีก 2 ชิ้น 1 แถม 1 ไม่พอแถมขนาดพกพาอีก 2 ชิ้นนี้
ก็เท่ากับ4 เลยเหรอ
ราคา 4 ชิ้นนะปกติ 7,800 บาท
ค่ะ
วันนี้นีโน่ให้ไปเลย 2,900 บาท
ว้าว
รีบใช้สิทธิ์ของคุณตอนนี้นะครับ 1577 30 สายไม่พอเอาไป
พูดกับพี่โม อ๋อ
60 สายเลย
ว้าว พ่อย้ำอีกทีโปรเอาไง
1577 ซื้อเซรั่มไทรจีน่า1กระปุกแถม
เออ
1 กระปุกแถมพกพาอีก
พกพา
2 ชิ้น 4 ชิ้น 7,800 เหลือ 2,900 เซตนี้คุ้มจริงๆรีบโทรด่วน
นะ
60 สายครับตอนนี้เลยที่ 1577
1577
ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวคุณผู้ชม
คุณผู้ชมขาตัวเลขแค่ 4 ตัวเท่านั้นไม่ได้ซับซ้อนอะไรคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกด 1577 ถ้าติดแล้วคุณผู้ชมบอกต้องการซื้อไตรเลจิน่าโปรพี่นีโน่ในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น
ไม่ดีผมไม่ชม
1577
1577 ครับผม
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณพี่โน่มากค่ะพี่โน่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่โน่
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
คำคม
คำคมคุณพ่อคะไหนๆคุณพ่อก็มาแล้วอะใช้คุณพ่อสักนิดนึง คุณพ่อช่วยอ่านคำคมให้เรานิดนึงได้ไหมคะ
ไม่มีความพยายามใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการหักใจ จากของเซลล์
จาก นี่ไงล่ะนี่ไงเนี่ยต้องรีบเลย
อันนี้คุณผู้ชมค่ะ1577 มีแค่ 60 สายเท่านั้น
และคำคมส่วนตัวของผมวันนี้
ต้องโทร
แถม
อย่าทำเป็นแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำเพราะคุณจะเติมน้ำแข็งกับเหล้าลงไปไม่ได้แล้ว
เพราะ หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่องวัน 31 ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ